ที่หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในชนบท ยายแอ๋วเป็นที่รู้จักของทุกคนในฐานะหญิงชราผู้รักการงมหอยเป็นชีวิตจิตใจ ไม่ว่าจะเป็นหอยขม หอยโข่ง หรือหอยเชอรี่ หากมีบ่อน้ำตรงไหนในหมู่บ้านทุกคนจะต้องเห็นยายแอ๋วถือกระบุงไม้ไผ่ลงไปงมหอยอยู่เสมอ ยายแอ๋วแกระวังหน่อยนะ บ่อน้ำหลังวัดนั้นลึกนัก ป้าสมศรีเพื่อนบ้านเตือน แต่ยายแอ๋วเพียงแค่หัวเราะ แล้วตอบว่า ข้าเกิดมาก็งมหอยมาตลอดชีวิต จะตายเพราะงมหอยก็ไม่เสียใจหรอก เย็นวันหนึ่ง ชาวบ้านพากันเดินผ่านบ่อน้ำหลังวัด ซึ่งเป็นบ่อเก่าแก่ ลึกและเย็นเยือก พวกเขาเห็นกระบุงไม้ไผ่และหมวกสานลอยอยู่บนผิวน้ำ แต่ไร้เงาของยายแอ๋ว ยายแอ๋วไปไหน เด็กคนหนึ่งร้องขึ้น ชายฉกรรจ์ในหมู่บ้านรีบลงไปงมหาตัว พอผ่านไปไม่นาน ร่างของยายแอ๋วก็ลอยขึ้นมาช้าๆ ตามแรงน้ำเย็นจัด ร่างของเธอแข็งเกร็ง ดวงตาเบิกโพลงราวกับยังมองหาหอยอยู่ ตั้งแต่นั้นมาไม่มีใครกล้าลงไปงมหอยในบ่อน้ำหลังวัดอีกเลย และบางคืนชาวบ้านที่เดินผ่านต่างก็ได้ยินเสียงกระชอกของน้ำเบาๆ คล้ายมีใครบางคนเนี่ยยังคงงมหอยอยู่ในความคิด